สวัสดีทุกคน วันนี้ครับเราเกมเราเกม Roblox นะครับกับแบบ Go Fishing นั่นเองวู้ฮู้ ผมไม่เข้าใจว่าทำไม map ตกปลาแบบเนี่ยแบบ Go Fishing หรือว่า Fish เนี่ยทำไมมันฮิตทำไมเกิดขึ้นมาแล้วมันฮิต ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ช่วงนี้แบบตกปลากำลังมาแรงนะ โอเคครับ ซึ่งแบบนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตกปลาแล้วไปขาย แล้วก็จะมีของให้ซื้อนะครับนี่ นี่ซื้อจากร้านหรือว่าซื้อจากตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ โอ้โห มีโค้ดให้ใส่ด้วย อืม Game pass โอเค ขั้นตอนแรกครับ เรามาตกปลากันก่อน เราจะไปตกปลากัน เราใช้เบ็ดเป็นปกติก่อนครับ ตกไปเลย นี่ตกอย่างนี้ แล้วก็กดตรงนี้ นี่ครับ กดไปเลยครับ ได้ปลาอะไร อู้ parrot fish สี่กิโล โอเค ผมไปซ้อมมาแล้วเกมเนี้ย ก็เลยเล่นเป็นหน่อย โอเค โอ้ย มาเร็วมาก โอเค สิบหกฟุต ดูดิ จะได้ปลาอะไร ได้อะไรนะ เขาเรียกปลาอะไร มาน้ำ เออ ได้มาน้ำ โอเค โอ้ เรือสวยดีนะเพื่อน โอเค ตกไปเลย โอ้ puffer fish นี่ครับ เขาสามารถอัปเกรด skill ได้นี่ มีโชคดี มี fishing speed มี strength นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเกรดโชคกันก่อน โอเค กดไป ตอนนี้ ชึบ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  โอเค เอาลองยี่สิบฟุตบ้าง จะได้ปลาอะไร อืม puffer fish เหมือนกัน ฟุตเดียวมันขึ้นอยู่กับปลาด้วยนะครับ ถ้าเราแบบตก ตกแบบยี่สิบฟุตสิบหกฟุตก็จะได้ปลาแบบดีๆ ถ้าเราตกแปดฟุตสี่ฟุตเนี่ยเราก็จะได้ปลาแบบ เออ น้อยกว่านั้น มา มาครับ อืม parrot fish ห้ากิโล ปลาเหมือนกันแต่ว่าน้ำหนักมันก็จะต่างกันด้วยนะ แบบเมื่อกี้เราตก parrot fish ได้สี่กิโล แต่ตอนนี้เราได้ห้ากิโลนะ โอเค อืม มาน้ำ ตกไปเยอะก่อนแล้วค่อยเอาไปขายทีเดียวเลย โอเค มา โอ้ แอนโชวี มา อัปเกรด strength เลยแล้วกัน มาฮะ อืม โอเค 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 โอ้ ดีไงได้มาแล้ว มาแล้ว ปลาตัวนี้แหละ อืม ตัวโคอย่างใหญ่ หนึ่งในห้าร้อยสิบสองครับ Blobfish นะครับ หนึ่งร้อยกิโล เยอะนะ เป็นปลาที่ เอ่อ อะไรนะ ปลาที่ เป็นปลาที่เยอะที่สุดนะครับ ในเกาะนี้ เห็นไหม นี่ Blobfish มีออโตโปมีดาว ปลาดาว มีปลาทองนะ แต่ต้องตกให้ได้ก่อน แล้วก็เกาะต่อไปเป็นอีเวนต์นะ เป็นคริสต์มาสนะ นี่
กินแล้วก็นอนมันบั่นทอนทำให้อ่อนเพลียเลยมีไอเดียมาออกแรง
เกาะต่อไป volcano snowy อืม
สักวันสักวันชวนเธอมาโดดโยกย้าย
โอเค ตกต่อเลย
ออกไปด้วยกันเผาพลาญไขมันทิ้งไป ออกกำลังกายให้สุขภาพดี
ตกกันไปเรื่อยๆ
กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดเก้าสี่เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวัน
มามามา ตกตกตก อือหือได้ octopus
ออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี
อืมมาแล้วปลาดาว
ออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี
โอเค อืมแอนโชวี
อาหารดี ดื่มน้ำสิ มาเต้นสิ ดีดีดีพวกเราสุขภาพดีมาเรามาดื่มดื่มนมมีโปรตีนรู้ไหมคาร์โบไฮเดรตในข้าวก็มีมากมาย
อืม puffer fish โอเคเดี๋ยวเราเอาไปขายกันดีกว่า
มาลองกินผักวิตามินช่วยให้ผิวใส
มาครับเรามาที่ Sell Fish Trader
และยังต้องมีไข
แล้วก็ขายไปหมดเลย
มัน ออกกำลังกายให้สุขภาพดี
โอเค ได้มาเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาท
กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดเก้าสี่เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวัน
เดี๋ยวเรามาซื้อของกันบ้างนี่ครับ เราจะซื้อ เอ่ อ เรียกว่าอะไรนะ
ออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm
ที่ตกปลาเบ็ด เออเบ็ดตกปลาเดี๋ยวมาซื้อเบ็ด ตกปลากัน
Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา
อืม ผมจะซื้อเป็น โก เป็นเบ็ดตกปลาสีทองครับ เราซื้อกันเลย
สุขภาพดี
มี diamond นะ มีนู่นนี่นั่น เดี๋ยวซื้อนี่ก่อนโอเค
and firm
นี่ครับ นี่เบ็ดตกปลาสีทอง
firm turn the left turn the
ตรงนี้ครับเป็นเรือ เราสามารถซื้อเรือได้ เพื่อไปเกาะต่อไป
ให้สุขภาพ
อ่า ตอนนี้มีตังค์
อาหารดี
มีตังค์สี่ร้อยหกสิบแปดบาท เราเก็บให้ถึงห้าร้อยแล้วซื้อเรือกันดีกว่าเลยนะทุกคนนะ แล้วเราก็จะไปเกาะต่อไปกัน ชึบ
ดีดีดีพวกเราสุขภาพดี
โอเคโอเค ตกลงไปเรื่อยๆ ชึบ เฮ้ย โอเคได้แล้ว มา โอ้ ได้ปลาทองมาแล้ว อืม ปลาดาว ยังไม่ได้ปูเลยอะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ปูเลย ทำไมปลาตกน้อยๆมันได้ยากกว่าปลาที่ตกยากๆนะ ไม่เข้าใจ ปูแค่หนึ่งในสามแล้วแต่ทำไมตก ตกยากจัง โอเค โอเคนี่ โอเค อัปเกรดไปก่อน โอเคครับ อืมอืม โอเค เรามาขายกัน มาฮะ แล้วก็ขายไปทั้งหมดเลย โอเค ตอนนี้มีแปดร้อยแบท เรามาซื้อเรือกันครับ เสร็จแล้วผมมาซื้อเรือ อ่า เรามาซื้อเรือกัน โบนะครับ อ่า ซื้อไป แล้วเราก็ไปเกาะต่อไปกัน นี่มาแล้วเรือ ไป ไปเกาะต่อไป ความยากของเกาะเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับหัวกะโหลกนะ นี่ นี่ โอเค นี่ครับ ไปเกาะปกตินะ เดี๋ยวเราจะไปเกาะคิดมาดกัน วีวิทเมื่อที่คิดบัตรวีวิทเมื่อที่คิดบัตรวีวิทเมื่อที่คิดบัตรอดอปติบี ตรงนี้เป็นอีเวนต์นะครับ อ่า ชู ชุบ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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอเคโอ้ยเดี๋ยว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  มา จอดเรือไว้ตรงนี้แหละ แล้วเราก็มาตกปลากัน โอเคตกตรงนี้ จุ๊บ โอ้โอ้ โอเค มาแล้ว reindeer horse จุ๊บ จุ๊บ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  โอเค มาอีกแล้ว อืม โอเค ได้เป็ดมา เป็ดมาอีกแล้ว อือหือปลามาอีกแล้ว อืมได้ Christmas fish อัปเกรด โอเค โอ้อุ้ยอุ้ย เหมือนจะเหมือนจะดีนะเหมือนตัวนี้จะดี โอ้ Santa Shark ตกมาได้ยังไงเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวกี่กิโลแป๊บนึง ห้าสิบเจ็ดกิโลเดี๋ยวก่อน มาได้ไง นี่ผมแบบเพิ่งเล่นเองนะผมได้มาได้ไงเนี่ย ตอนที่เล่นปกตินี่ยังไม่ได้เลยนะไอ้ shark ไอ้ Santa Shark เนี่ย โอ้โห ปาฏิหาริย์ชัดๆมา โอเคตกไปกัน ชึบชึบชึบ โอเค อืม เป็ดมา เอาไปขายกัน เดี๋ยวเราเอามาขายกันก่อน อันนี้ โอเค ขายแล้วครับ ไปเลย มีตังค์ห้าพันบาท เรามาซื้อเบ็ดตกปลากันใหม่ดีกว่า เพราะตอนนี้เรารวยแล้วอ่ะเฮ้ย ขอซื้อเบ็ดตกปลาใหม่หน่อย ห้าพันบาทซื้อ ผมซื้อนี่กัน Angel Rod ราคา สามพันบาท ไปเลย โอเค นี่มาแล้วอย่างสวย เรามาซื้อเรือด้วย พอดีว่ารวยอะครับ ขอซื้อเรือหน่อย โอเค ซื้อดีดีกว่า พอนทูนแปลว่าอะไรนะ โอเค ซื้อมา เสกมา ไป เดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปดีกว่า เกาะไหนดี นู่นไหม ไปนู่น ไปนู่น เฮ้ย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไป อันนี้ก็จะเป็นเกาะสุดท้ายแล้วกันนะ ถ้าผมตกเกาะนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปแล้ว ไป ไม่ไกลมาก ไม่ไกลมาก มา แต่ตอนนี้ผมจะตกเองก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมค่อยโชว์ว่า auto fishing เดี๋ยวมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาตกตรงนี้กัน อ่า ตรงนี้แหละ ชึบ โอเค โอเคครับ ได้แล้ว สเตอร์เจียน มา ได้กุ้ง โอเค มาแล้วปลาหมึก มา อัปเกรดกันก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ auto fishing บ้าง มาแล้วครับ ไปเลย อันนี้ผมไม่ได้กดเองนะครับ นี่เห็นปะมันกดให้เอง อันนี้ผมไม่ได้กดเองนะ มันกดให้เอง โอ้ ได้ของขวัญ small gift โอเคได้กุ้งมา มา จะได้อะไร อู้ได้กุ้งมาอีกแล้ว ได้ได้ปลาหมึกมา เดี๋ยวเรามาตกเองกันบ้าง โอเคฮะ โอเค เอาไว้สุดๆไปเลย โอเค มาดูกันว่าจะได้อะไรปลาหมึก อืม ได้ blue fish มาอัปเกรดกัน โอเค โอ้ เหมือนจะได้ตัวใหญ่ โอ้ ดีไง เฮ้ย ได้ปลาฉลาม เฮ้ย ทำไมวันนี้ผมโชคดีจัง ได้แต่ปลาแบบดีๆ ฉลามนี่ร้อยโลนะ โอ้ my god นะ ผมว่ารอบนี้ได้ปลาบึก นั่นไงจริงด้วย มา โอเค ได้ ได้ปลาการ์ตูนเนี่ย นีโม่อะ เออ ปลานีโม่ เฮ้ย โอ้ สเตอร์เจียน มา ตกไปต่อ ชึบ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  โอเค ปลาบึก มา เดี๋ยวเรามาขายกัน เคฟเกรด ที่ขายอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ โอ้โห ตังค์ เหลือ สี่สิบหก สี่สิบหก ดอลลาร์ มา ขายไปหมดแล้วครับ มีตังค์ห้าพันบาท เดี๋ยวเราก็มาปิดคลิปกันนะ โอเคครับ ก็สคริปต์จีครับ แล้วขอลาไปก่อนได้บ๊ายบาย